จีวิว MACNUS ASRock ดับเบิลยู ดี เจ ไอ บี
สวัสดีชาว Overclock Zone ด้วยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ เทคโนโลยีอยู่รอบตัวเราจริงๆนะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งหลอดไฟนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง MACNUS นะครับ หลอดไฟอัตโนมัติในรุ่น MNSL ศูนย์ศูนย์หนึ่ง และ MNSL ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันในรุ่น MNSL ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กันก่อนนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยลักษณะก็จะเป็น คล้ายๆกับสปอตไลท์ทั่วๆไปนะครับ แต่จุดเด่นข้อดีเนี่ยอยู่ตรงที่มันบางนะครับ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยจะเป็นหลอด LED เล็กๆทั้งหมด สามสิบ หลอดนะครับทำให้ด้านหลังเนี่ยจะไม่มีเบ้าบวมขึ้นมา เพราะว่าไม่ต้องใช้หลอดไฟนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่สามารถจับความเคลื่อนไหวเพื่อให้หลอดไฟทำงานได้ ตรงนี้จุดเด่นคือสามารถหมุนได้รอบทิศทางนะครับ ปรับตามความเหมาะสมได้เลย ในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับและแผงควบคุมสำหรับสวิตช์เปิดปิดไฟในโหมดต่างๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวยึดกับผนังนะครับ ตรงนี้ทำจากเหล็กเนาะค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ สามารถบิดพับได้นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูสำหรับยึดน็อตกับผนังแล้วก็พื้นผิวที่เราต้องการนั่นเองครับ ภายในกล่องนะครับสำหรับตัวเจ้าตัวนี้เนี่ยยังมีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะครับ นั่นก็คือแผงโซล่านะครับ ตัวนี้มีขนาดไม่ใหญ่เลยนะครับ เหมือนกรอบรูปเล็กๆเลยเนาะ ถ้าเราเห็นเนี่ยก็จะเป็นกรอบค่อนข้างที่จะทำมาเรียบร้อยดีนะครับ งาน พร้อมกับฐานที่ยึดเหนี่ยวนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะฐานวงกลมสามารถติดกับผนังได้นะ ก็อาจจะเป็นมุมนี้ต่างๆนะครับ โอเค สำหรับรุ่นนี้ทั้งหมดนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แต่เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูในรุ่น MNSL ศูนย์ศูนย์สอง กันเลยดีกว่า มาต่อกันที่รุ่น MNSL ศูนย์ศูนย์สอง กันบ้างนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นโคมไฟ LED เช่นเดียวกันนะครับ แต่จุดเด่นก็คือจะมีลักษณะโคมเล็กๆสองหัวนะครับทำให้เราสามารถปรับทิศทางความสว่างตามความต้องการนะฮะว่าจะให้ส่องสว่างไปทางไหนนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่แตกต่างจากรุ่นก่อนที่เราพูดไปเนี่ยก็คือทางด้านหลังนะครับ จะไม่มีเพลทยึดติดมาให้ตรงนี้เนี่ยเราเราจะต้องเอ่อเจาะน็อตเพื่อยึดติดกับผนังให้พอดีกับส่วนนี้นะครับ แล้วก็สวมลงไปนะฮะก็ไม่ได้ยากอะไร ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับก็แตกต่างจากรุ่น MNSL ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เช่นกัน เพราะตัวนี้เนี่ยจะไม่สามารถปรับทิศทางได้ แต่ลักษณะก็จะเป็นนูนขึ้นมานะครับ เป็นทรงกลมนูนขึ้นมา สามารถจับทิศทางได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ระยะก็ประมาณ แปด เมตรนะ ตรงนี้ เช่นเดียวกันครับ ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์มาให้เช่นเดียวกันนะฮะ โอ๊ตขอพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์สักนิดนึงว่าทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ย เอ่อตัวขายึดนะฮะที่ยึดติดกับพื้นผิวเนี่ยสามารถถอดออกได้ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวสายนะครับมีความยาวที่ สาม เมตรทำให้เราสามารถติดตั้งได้แบบสบายๆนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องสายสั้นอะไร เมื่อสักครู่นะครับเราเห็นลักษณะภายนอกของทั้งสองรุ่นนี้กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูโหมดการใช้งานบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับโดยจะแบ่งเป็นสามโหมดหลักๆด้วยกันเริ่มกันที่โหมดแรกนะครับโหมด Dim Bright นะครับ Dim Bright เนี่ยก็จะเป็นการจับสัญญาณผ่านอินฟราเรดที่ตัวเครื่องเนี่ยแหละนะครับเมื่อจับความเคลื่อนไหวได้เนี่ยไฟก็จะสว่างขึ้นนะฮะและเมื่อไฟสว่างขึ้นอ่ะเมื่อความเคลื่อนไหวหายไปไฟจะค่อยๆหรี่ลงนั่นเองครับต่อมาจะเป็นโหมด พี ไอ อาร์ นะครับโหมด พี ไอ อาร์ เนี่ยก็จะทำงานลักษณะเดียวกับ Dim Bright เลยนะครับแต่ความแตกต่างอยู่ตรงที่เมื่อไม่มีความเคลื่อนไหวในสัญญาณอินฟราเรดแล้วนะฮะไฟเนี่ยจะจะคงค้างไว้ที่ สามสิบ วินาทีครับและดับลงทันทีต่อมาก็จะเป็นโหมด On นะครับโหมด On เนี่ยก็จะเป็นการใช้งานแบตเตอรี่ในตัวเครื่องแบบเต็มที่เต็มกำลังเลยนะครับก็เหมาะกับการใช้เป็นไฟฉุกเฉินยามค่ำคืนนั่นเองตรงนี้เนี่ยไฟจะไม่ดับลงนะครับจนกว่าแบตเตอรี่จะหมดนะครับสำหรับการควบคุมของโหมดทั้งหมดนะครับสามารถใช้เพียงแค่ปุ่มเดียวคือปุ่มนี้นะฮะกดไล่ไปได้เลยครับ อ่าจะเห็นได้ว่าเราสามารถกดไล่ได้เพียงแค่ปุ่มเดียวนะครับคือการใช้งานก็สะดวกสบายมากๆไม่ยากอะไรครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ MACNUS ทำออกมาได้ดีนะครับและต้องขอชมเชยเนี่ยก็คือคู่มือการใช้งานนะครับถึงแม้ว่าจะมีลักษณะที่บางขนาดนี้นะฮะแต่ข้อมูลทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับการใช้งานของทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่ามีมาให้ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของหลอดไฟอ่ะเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นแผงรับแสงอาทิตย์ซิลิคอนโพลีคาร์บอเนตที่ หนึ่งจุดสอง วัตต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ชาร์จไฟเนี่ยก็จะเป็นแบบลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับนอกจากนี้เนี่ยหลอดไฟตัวนี้ยังให้ความสว่างสูงสุดที่ ห้าร้อย ลูเมนอ่ะถ้ายังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูกันนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเมื่อเปิดมาก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นว่าจะเป็นการกระพริบของไฟนะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่หลายคนอาจจะพะวงซึ่งมันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับมันคือแบตเตอรี่อ่อนนั่นเองครับ ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่ามีมาให้ครบครันนะครับตรงนี้วิธีการใช้งานอยู่ในนี้ทั้งหมดถือว่ามีใบนี้ใบเดียวสามารถใช้งานได้อย่างสบายๆเลยครับ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์กันสักเล็กน้อยดีกว่านะครับ เริ่มตั้งแต่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยใช้วัสดุเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ และเราไม่แนะนำให้ติดตั้งกลางแจ้งนะครับ แนะนำให้ติดตั้งใต้ชายคานะครับ และหันหน้าแผงโซลาร์เซลล์เข้าหาจุดที่แสงเข้าถึง โดยจุดนั้นเนี่ยถ้าเราจะแนะนำให้ดีจริงๆเนี่ยอยากให้เป็นจุดที่แสงเข้าถึงตลอดทั้งวันนะครับ เพื่อชาร์จไฟให้เต็ม ต่อมาเนี่ยเป็นตัวอุปกรณ์กันบ้างนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยโคมไฟทั้งสองรุ่นนะฮะได้รับมาตรฐาน ไอ พี สี่สิบสี่ นะครับ สามารถป้องกันฝุ่นละอองและละอองน้ำอ่ะ เต็มที่เนี่ยเรารู้สึกว่าน่าจะป้องกันน้ำกระเซ็นได้นะครับ แต่เราไม่แนะนำให้ปะทะกับน้ำฝนโดยตรงนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ สำหรับใครนะครับที่สนใจหลอดไฟอัตโนมัตินะครับแถมได้พลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์แบบนี้เนี่ยสองตัวนี้ถือว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับสามารถหาซื้อผ่านช่องทางของบริษัท Spa Office Supply จำกัดนะครับรวมถึง ดับเบิลยู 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 ดอท MACNUS ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับสำหรับวันนี้เนี่ย Overclock Zone ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับสาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวันสวัสดีครับ